สร้างตำนานบทใหม่แล้วนะครับกับกระทรวงพาณิชย์ที่บอกเลยนะครับว่า <laughs> ตอบคอมเมนต์อลังการนะเธอ ก็สรุปง่ายๆนะครับว่าจริงๆเนี่ยก็มีคนไปถาม หลังจากที่มีการโพสต์โปรโมทเรื่องของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาไปจับมือโปรโมทซีรีส์นะครับโดยจะผลักดันผู้ประกอบการต่างๆผลิตภัณฑ์สินค้าแล้วก็แน่นอนครับว่าซีรีส์เนี่ยมันคือหนึ่งในการทำซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยแหละ ทีนี้เนี่ยก็มีคนไปถามในเรื่องของงบประมาณว่าเอ้ยใช้งบตรงไหน อะไรยังไงกระทรวงพาณิชย์บอกว่า งานนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนกระทรวงเนี่ยต้องขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีท่านนายอำเภอสำนักงานตำรวจภูธรนนทบุรีขสมก.หน่วยงานอาสาผู้ประกอบการและบริษัท Be On Cloud ที่ร่วมมือกันอย่าง เต็มที่เข้าตำราเงินน้อยแต่เพื่อนเยอะ ตำนานใหม่นะเธอ แอดมินกระทรวงพา